สองพ่อลูก มาแต่ตัดหญ้า ลุงหลักกับพรชัย ป๊าด น้ำเต็มหนองป้าลี สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดียามแลงเนาะ โดนแล้วเด้บ่ได้ย่างมาเถียงป้าลีป้าแหล่นี่ มื้อนี้ก็เลยสิย่างมาหลิ้น มาถามข่าว คอกงัวลาว มาถามข่าวได้เห็ดอยู่บ่ บ่ค่อยได้มีโอกาสมาและย่างเลาะเลย ก็เดี๋ยวว่าผูกให้มันกินเฟืองลุงไข่ เออ ลาวตัดหญ้า ตัดหญ้าคู่มื้อ งามอีหลี ผักกระโดนกินกับจ้ำปลาเลยเนาะ
มันออกบ่อนพุ่นแล้วมันงาม
พอดีเฮ็ดฮ่มเลยลุงไข่
เออ ก็สิสงวนให้มันเป็นใหญ่สิเป็นฮ่มหมดแล้ว
บรรยากาศดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนแฮงๆ บ่ได้ไปหาเห็ดบ่
ไปมื้อเช้านี้
ได้อยู่
เป็นยังนี่เป็นคนที่รอจังได้ได้
โชคไผหมานมันเด้อพี่น้อง หาจนบ่ได้พักได้ผ่อนแหม ข่อยนะมื้อหนึ่งสองสามหอบพี่น้องเอ้ย บ่หมานเนาะมื้อนี้ พอแต่ได้แกงเอาเจ้าเอแจ๊ะ อยู่สองเฒ่า โอ้ ป้าลีละอยู่งบๆอยู่ เอ้า ตะกี้คือว่ามีหัวคันไดทางนั้นป้าลี เฮ็ดสองอัน หัวคันไดเพิ่นก็สั้นๆ โอ้ จักละว่ายังอุ่มๆอยู่พี่น้อง อยู่สองเฒ่า ไปไผไปมันบ่ ตื่นมาค่ำมา ดำนาแล้วก็หลกหญ้าพี่น้อง แต่ละคน
สบายดีพี่น้อง
ไปได้เห็ดในไสนี่นะ โอ้ย ป้าลีลาวก็หมานเด้อพี่น้อง เกือบครึ่งกะต่า พอดีได้อาหารแลง ได้อยู่จิหล่อนะ
จิหล่อก็จักได้จักโต
ทุกคนใช่
เลาะไปตามป่ามันบ่มีคุยมันเนาะ ฝนตก
โอ้ย แล้วแลงสองเฒ่ากินป่นกินกับผักกระโดน โอ้ย ได้ครึ่งกะต่าอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ย
คันแม่นน้องเมินน่ะจะแม่นว่าหมาน
โพดเขามา
เฮาไปมื้อเช้าบ่ซ้ำเช่นนี้ซ้ำ ประมาณน้อยกว่านี้ ดอกมันกำลังงาม แสดงมื้อเช้านี่ยังจุ่มอยู่นี่
เออ
เนาะ มันจังบ่ได้
สิแม่น
เจ้านั่นปานใดนะ
ไป
ฮะ ยังถือกรุบอยู่ จะเก็บแถวใดนี่ป้าลี
นะ ป่าข้างหน้าอันบ่เตาเขียวนี่
จะเบิ่งแล้วนี่ข้างตะกร้านี่
เออ บ่ออก จะไปทางใด
บ่เขาเจาะพอได้บ่
เออ
ดอกยังกำลังจูมกำลังบานพี่น้อง เห็ดแต่แบบมันออกขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังป้าลี
เขาว่าเห็ดปวกน้ำแกงเขาว่า
เห็ดปวกน้ำแกง หมู่ใหญ่เด้พี่น้อง เห็ดอันนี้นะเนาะ
จักแหละ บัดป้าเก็บ
เห็นไผได้กะ
มันบ่เห็นสิหมู่ใหญ่บ่นี่
ก็ยังว่าพอแกงได้เนี่ย
มันยอมมันแย้ม
เกือบโลพุ้นแหละพี่น้อง หมานอยู่ แกง
เออ อันนี้แล้วว่าสิอาหารแลงว่ะ เมื่อยก้นจิหล่อมันบ่ได้ มันบ่เห็นกันนั่นโด
เมื่อก้นจิหล่อเพิ่นมาเจอเห็ดปวกเนาะ โอ้ โชคดีอีหลี
กูได้แกงได้แหละว่ะ แล้วแลงแหละ
หามาเมื่อวานนี่ ฮะ เออ ดวงดีขนาดเลย ชมเขาว่านะพี่น้อง ไปขี่กับพ่อเห็ด
เออ ลาแม่น้องเมยเอาปลาเค็งน้อยมาให้นี่
ลงยามมึงหนึ่งนี่ได้อยู่ หากมันตัวน้อยหลาย
คือบ่ปล่อยนะจ๊ะ
เขาก็สิเลือกไปปล่อย มันมีลูกปลาข่อนำ
ไปกับเราใช้ไม่แพงนะผู้ ที่ไปทราบมันน้ำบ่อผู้
เขาก็ไปอีกได้บางช่วยพี่ภาษานะ ไปเก็บนำนายายนะ ขาวหุ่งเนาะ พอแกงเราน่ะจนสิเต็มกะต่า
เขาน่ะหมานแท้ๆ ยังวะ เจ้าต้องบ่ได้
ว่าแม่นเสี่ยงดวง
เออ เสี่ยงดวงมันก็มึง
โพดโพ
มันบ่ไหวเขาก็ไปเนี่ย
เขายิงกลางคืนแล้วมันจังบ่ค่อยได้เห็ดออก
เต็มกะต่าแล้วก็ทุกอย่างหูก็จุดเต็ม
โพ
เขาบอกอีหมู
เขาเลี้ยงเอาแต่คืนนี่
เฮาบ่ไปหาเนี่ยกลางเว็นน่ะมันบ่ได้แล้วเขาเอาเบิด
เจ้าไปกลางเว็นสิทันเขา
เฮาว่าเฮาไปแต่เดิกเขาแฮงบ่ได้นอนพี่น้อง
แจ้งน่ะเขาเอาเมือแล้ว พอแล้ว
ไปเห็นแต่หม่องแต่เขาเก็บวานกับ
จนหาบเมือผู้ใดก็ได้
พวกก็เฮ็ดอีหลีล่ะ
ไปแหละได้อยู่
จักมันไปบ่นี่ จักมันไป ยัง ยังแต่มันเป็ดป้าน่ะตายห่า
เอา
เมื่อวาน
ยามยังตายห่าอยู่บ่
ตื่นเช้ามาเพราะว่า ปุ๊ปุ๊ปุ๊
ซุมเป็ดกระเทินเป็ด
ไก่ผู้ใหญ่ป้าน่ะตกคอน
ตายแล้วปุ๊
โอ้โห
ได้นะเบิดสามแม่กับผู้หนึ่ง เป็นบางตาราง
จะตัวใหญ่เป็ดน่ะ
วิดยามเลยเนาะพี่น้อง ยามแล ยามฝนเลยปะอัน เป็ดไก่ยังตายห่าอยู่ไหม
ได้ยินแต่ซาลุนว่าเป็ดข่อยจะเป็นหยังเอ้ยลี่ มันจังตาย แต่พอมาพ้อของเจ้าของ โอ้ย เป็ดน้อยป้านั่นน่ะ
กำลังกินหัวอาหาร ซื้อหัวอาหารสอบน้อยนึงมาเกลือ
ได้ยินแต่ป้าว่าไก่แล้วตาย ตอนยามแล้งน่ะบ่ตายเด้พี่น้อง ก็สิมาตายห่านี่เนาะ
โอ้ แต่เสียดายเป็ดเนาะว่าพวกกำลังโจรตายเบิด
เดือน 4 เดือน 5 มันบ่ตาย
โอ้โห เสียดาย
โรคมันมานำฝนบ่ ฝนโรคบ่ปีฝนห่า
แล้วตื่นมื้อเช้ามาว่าตัวผู้เตะเป๊ะตาย
มีแต่สงสัยอันนี้ หมาน่ะมันไปอัน บ่จะสู้ไปเซิงๆ แล้วย่านไปกินไก่เขา ของเขาทอดตาย
หามาแล้วก็จังซี่แหละพี่น้อง เพื่อสิล้างแล้วนั่น เกือบครึ่งชั่วโมงพุ้นใดนี่ เออ
หันได้ยังว่าเพื่อจะได้กินนี่
เฮานะหามาแต่มื้อละล้างเพื่อสิแล้วเด้ ล้างผู้เดียวงอมๆ อีแม่ก็เอาลูก
ใช่ดอกอีร้อยมันก็บ่ให้ ใส่รถไว้แล้วก็ล้าง
ดื้อนะติบ่ให้
เออ พวกกำลังแหละ
แม่ไปช่วง
แสงจักหน่อย
พรชัยตัดหญ้า
บัดค้านนี่มันสิได้ไล่เอาค้างไว้ก็ให้ได้บาดนี่
เริ่มบ่อยู่แล้วในคอกนะ อยากไป
ว้าย
นอนก็บ่นอน ย้านในเอาอู่เพิ่น
โอ้
ใบก่อย ใบก่อยเฮ้ย
น้องอลิส
อลิส ชื่อเพิ่นน่ะ
ชื่อเพิ่นน่ะน้องอลิส น้องเอิ้นไปหั่นแหละ
เมื่อวานนี่บอกกี้ไปตลาดวัดธาตุ คือว่าไปเหมาเห็ดเขา
อิหยังอยู่บนดงคือถึกแท้
เห็ดมันบ่ได้แพงเด้ทางนั้นน่ะ
แม่นซ้ำของป้านี่บ่แม่น 40 บาทนะวะ
แม่นบ่
โอ้ย เห็นบ่กี่ถามเมื่อวานนี่หั่นน่ะ
จักโลเท่าใดบ่ได้เบิ่ง
โล 200
โล 200
200 บ่
จักเราเอามาให้ไผละวานนี่เบิดเจ็ด
ให้อำมาลาบ่ เห็นเขาขูดอยู่
เขาจะได้ถุงหนึ่งนั่น 190 เพื่อที่แหละ
เขาเราเอิ้นที่แรกนะ 200 แล้วบ่กี่ต่อ
แล้วว่าสิเหมาเบิด 180 ได้บ่แต่ละถุงน่ะ แล้วก็ลดให้เบิด แล้วก็บ่กี่ก็เหมาเบิด เบิ่งคลิปเราคือ
ได้จักโลวะ
แล้วว่าถ้า 180 มันจะเอาเบิดบ่กี่วะ
มันดอกใหญ่เลยนี่
แล้วก็เอาเบิด
จนอยากซ้ำเห็ดปวกใหญ่
โพดอะไรนั่น
ออกแท้ออกว่าพี่น้องเอ้ย
ออกแท้ได้อันออกแท้ออกว่าแล้วเขา
ไผไปก็ได้ เออ
โพด แม่น้องเมยนะโพดโพเมื่อวานนี่นะ
เมื่อวานก็มื้อนี้จนสิบ่มีบ่อนใส่เพิ่นน่ะ
จะไปเอาอะไรอย่างนั้น
พอคนได้แล้วเพิ่นจะหยาบแล้วก็ เออ ไปใหม่อีก
ก็ได้อีก
เออ
สรุป
เฮาน่ะไปบ่ฮอดเห็ด ฝนตก
อันนั้นวันแล้วก็กับแม่แล้วเราก็จัดไป มาบ่ได้ว่าซั่น มาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่น้อยหนึ่ง
เอาผู้ได้นะ
แล้ววนไปตอนเช้าหัวได้สองกระตา ไปอีกบ่ได้ ยอม
เทศกาลเห็ดพี่น้อง กินตามฤดูกาลเนาะ ช่วงนี้ป่าฝนตกกับป่าลงตุง
โอ้
แต่บ่ทันใหญ่เนาะ
คือบ่เทใส่กะละมังคล้าย
จักหน่อยอัน
เทใส่กระตุกเท
ข้าวเหลืองนี่กะ ป่าคือสิใหญ่อยู่
โอ้โห
ลุงไข่กำลังสินึ่งข้าว ไผว่างก็ปั่นกันบ่ ปั่นกันบ่เวียกนะ
โอ้ย บ่ปั่นให้ได้เนาะ
สองเฒ่า โอ้ย
เฮ็ดจังซี่แหละ
บ่อยากได้ลูกเพิ่มอีกบ่คนหนึ่งลุงไข่
ได้แล้ว สุดแล้ว
สุดแล้วบ่
เออ
สามคน
สุดเลือดสุดอย่างแล้ว มีแต่ถาอุ้มหลาน
บ่แป๊บให้บ่แป๊บเอา
คันเปรี้ยวก็เอาเท่าได้ปีก็บ่ได้ลูกแล้วก็จบ
<laughs>
เมื่อกี้ก็ได้ลูกแล้วแล้วก็
เป็นแม่มันแล้วบ่จักเปรี้ยวนะ
ก็คนใดคนหน
แล้วมีลูกสามคนพี่น้อง มีไอ้กี มีอันสาวเปรี้ยวเนาะ ผู้หญิง แล้วก็บ่าวแป๊บ โดนๆ ตั้งแต่สาวลอยมาอยู่บ้าน เห็นเพิ่นขึ้นมาแต่กรุงเทพฯ เทื่อหนึ่งนี่
โดนๆ มาเทื่อหนึ่งดอก
สาวเปรี้ยวโดนๆ มาเทื่อหนึ่ง
บ่ค่อยมาปานใด
พออยู่ให้เนาะ บ่ทันได้ลูก จักหน่อยก็ได้อุ้มหลานแล้ว
เอาผัวแล้วก็บ่มั่นใจแล้วก็บ่เอาลูก ผัวคนไทย
ผัวเรา ผัวคนก็ตาย
หึ
มันฉีดยาหลาย ฉีดยาอ้อยหลาย ฉีดยา แล้วเจ็บหน้าเอิก แน่นขึ้นแน่นขึ้นจะตาย
โอ้
ช่วงมันขึ้นมาเฮ็ดบัตรเด้ ขึ้นมาเฮ็ดบัตรแล้วมันก็อันแม่เฮ็ดบัตรให้แล้วก็บล็อกเฟซผัวไว้ แล้วก็มันก็ไปเฮ็ดงานต่างหากเด้
บ่สนใจนะ บ่ลำไร บล็อกไว้ บ่แล้ว แล้วก็วันนี้ข่าวว่าผัวตายแล้ว ผัวใจสิขาดแล้ว นาทีสุดท้ายแล้วมาให้ผัวกอดทีเดียวแล้ว เดี๋ยวเราก็โทรมาหา
จักหน่อยป้าลีก็ได้อุ้มหลานแล้วก็สิบ่ได้ไปทางใดแล้ว
โทรมาหาพ่อทั้งหมดทั้งหาย พ่อ พ่อคุณตาย
จักไผสิเอา บักน่ะก็บ่ได้ได้
โอ้ย จักหน่อยเขาก็ได้ เขาก็อันนั้น ตอนนี้กำลังสร้างโต
เห็นแต่หมอกะลานเป็นพุ่มเป็นพวงว่า โอ้ สบายใจ
เดี๋ยวสิเมือก่อนพี่น้อง
ค่ำลงว้อยๆ ไป
มืดแล้ว
เฮ็ดหยังก็บ่ทัน
อาหารแลงป้าลี แกงเห็ดจ้า แต่ละครอบครัวเห็ดกับปลาได้ช่วงนี้ <laughs> ปลาก็ลงมื้อนี้แหละ
สองอย่าง เห็ดกับปลา
ก็ได้โตน้อย เฮาผู้ไปขางแยง เฮาคือแบบปลามันยังขึ้นอยู่เนาะ
มันยังขึ้น มันยังขึ้น
โอ้ย บอกกี้ขึ้นมาแต่โต้งน่ะ ไล่เอากับน้องทำแถวอันหนทางน่ะ
ปลามันบ่ทันได้ลงไปขังมันบ่ทันได้
มันแล่นขึ้นซ้ำ
มันยังแล่นขึ้นเด้ ตัวมันลงนี่มันเล่นน้ำซื่อๆ เด้
นึ่งข้าว
มันก็ลอย
ช่องเถา
กลับขึ้นกลับลงอยู่หั่นแหละ
หมากหุ่งป้าลีดกดก ยังบ่ตายอยู่บ่กกนี่นะ
โอ้ย ต้นนะ
โอ้ย เริ่มเลยนะนะ
เบิ่งในร้อยต้นน่ะเหลืองแล้วนะ
แต่เสียดายเนาะ
ปิดแจก
ของเฮาโลดดาบปีนี้นะ
สิปิดแจกอยู่นะ ให้เอาไปตำซอยนะ
ป้าลี กกกล้วยท่านี้จ้ะบ่นี่
เออ กล้วยตัวนี้ ตัวใบใหญ่ กล้วยตัวนี้
คือบ่ปลูกกล้วยเขียวนะ
เออ
นี่บ่อน้ำไหลลงนี่คือสิงาม
กล้วยเขียวมันต้อง โอ้ คันบ่อีดีเนาะ บ่งามเด้อกล้วยเขียวนะ
ใกล้น้ำขี้สีกนี่
แต่อีหยังเราจีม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 อยู่จักก่อไผ่จักก่อไม้เลยว่ะ
เจ๊เอ้ย ได้เห็ดได้หอนำเขาอยู่บ่ โอ้ย มิดเชยม้อย จะพากันเฮ็ดอิหยัง โดนแล้วพี่น้องบ่ได้มานี่ บ่ได้มาหาเจ๊แต่โดนแล้ว สวนเขาก็บ่ได้มาใกล้เลย เป็นบ้าหาเห็ด ได้มาส่องมันก่อน มื้อเช้านี้พอได้แกง เฮาบ่ได้ ฝนตกแล้วเฮาบ่ได้ไป กลับมา ป๊าด โอ้ พี่น้อง ดอกกระเจียวข่อยกำลังงามเลย ดอกกระเจียวกำลังขึ้นงามพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อก่อนจั่งสิซื้อตัดหญ้ามาตัดอันนี้ แต่แถวบ่อนมันขึ้นนี่ก็บ่ได้มีเครื่องปลูกดอก เลยละผูกงัวอยู่มันก็บ่ค่อยขึ้นปานใด ดนเลยเด้พี่น้อง บ่ได้มาหาเจ๊แหล่นี่ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง
โอ้ย เฮาก็ย่าไปดำนาสองมื้อ
เจ้าได้ โพดโพ
บ่ได้อยู่จักมื้อคือกันนั่นแหละ
ดำนาตั้งแต่แล้วนาเจ้าของแล้วก็บ่ได้พักเด้พี่น้อง
หาซอยผู้นั้นผู้นี้
เด็กน้อยไปใส่เบ็ดนั่นได้อยู่
มื้อไปตั้งแต่มื้อพุ้นน่ะได้อยู่ กบโลปลาย มื้อวานนี่ไปใส่ละฝนทำไปหื้อมาแต่เมื่อคืน
โชคไผหมานมันพี่น้อง ผู้ใดดวงดีไปก็ได้ เฮาน่ะได้หลายแต่มื้อได้กระต่าหนึ่งมื้อซืนมื้อวาน
เป็นแต่ปลาละ เป็นแต่สิหมู่บ้านละ แต่สอง
ไปมื้อใดก็พอจะได้แกง
ว่ามื้ออื่นสิไปย่างเลาะๆเบิ่งแถวโคกเจ้าว่า ไปตั้งแต่มื้อผู้ใดพอแกงแล้วก็บ่ได้ไปลำเลย
คันบ่ได้นั้นบ่ปวดเนาะ
มันบ่ได้ ได้หมู่เดียวแล้วก็ย่างเลาะหาจนเมื่อยก็บ่ได้ หาในไส แล้วเขาว่าเขาได้อยู่แถวโคกนี่ เลยสิลองไปเลาะเบิ่งมื้ออื่น เผื่อว่าได้แกงนำเขา ไปมันบ่ได้เมื่อย คันออก คันออกอยู่ห้วยมันไกลเนาะ บ่อยากไป ใส่ยา จะไปหัวแดงบ่ซั่น
ไป ฝนตกแล้วมาเองวะ ข้าโซนไปหาเพชรมา
โอ้ ข้อยก็นึกว่าเจ้าไปหาห้วยอันหม่องเจ้าไปมื้อนั้น
หึ น้ำลาพาจะไปหัวแดง
เห็นเขาว่าได้อยู่ในห้วยที่เจ้าไป
ได้บ่
เมื่อวาน
เขาไปเยื้องไปแหละ
เขาก็ได้
โล เออ โล เพราะว่าหมู่ใหญ่ๆ ได้เฮ็ดทางนั้นนะ
หมู่เขาเข้าไปสองสามมื้อนี้แล้ว หม่องที่เจ้าไปนะ
แม่นบ่ นาเขาอยู่แถวนั้นติ
นาเขาอยู่นะ
เออ
เขาว่าได้ เห็นเขานั่นคนขึ้นมาแต่ละหาบละหาบ
ไปฮอดแต่ห้องหน้าตากะเลน มันบ่ได้เป็นตะเลาะไปลง มันหกเป็นตะย้าน
ป่าเนี่ย
เออ หากแต่ว่าเห็ดน่ะหมู่ใหญ่ๆ เขาเก็บนั่นไปแหละ
เอาแต่หมู่เขาไปนั่นไปหาหน่อไม้ลายป่าหน่อไม้ลายเนาะ หมู่ละสองตา หมู่ใหญ่มาเป็น
อันนี้นะเขาเยื้อง เฮาไปยามมื้อเช้าน่ะเขาเมือแล้ว เขาหลังเมือลุ่นๆ เออ เจ้าน่ะไปหาเห็ดเขาน่ะเมือ
เพิ่นน่ะไปยามมื้อเช้า เขาน่ะมาเบิดยามมื้อเช้านะ บ่ทันเขาเลยเนาะ
เออ เมือก่อนพี่น้อง ดนๆ สิได้มาหาถามข่าว
เอามาเกลือหมูมา